ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2566 ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ 8 และ 4 นะคะ ชุดตัวเจาะหรือว่าชุด 2 ตัววันนี้ค่ะ 82 85 86 42 45 49 ชุด 3 ตัวนะคะ 8 4 6 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนตัวเน้นวันนี้ค่ะเน้นที่ 85 แล้วก็ 45 นะคะ ตัวเน้นลาวพัฒนาค่ะ ส่วนเลขชุดวันนี้นะคะ 9438 ค่ะ เป็นเลขชุด 4 ตัวหมุนนะคะ เผื่อว่าใครจะลุ้นเป็นชุด 4 ตัวค่ะ 9438 นะคะ แล้วก็วันนี้เด่นที่ 8 และ 4 เน้นที่ 85 และ 45 ค่ะ ชุด 3 ตัว 846 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ